ครับขอสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมคนเดิมนะฮะศิรพงศ์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะจะมารีวิวเตียงใบบัวลายช้างนะครับสุดคลาสสิกของทางร้านอีกแบบหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังได้รับความนิยมอยู่นะครับเตียงของเรานะฮะบอกได้เลยว่าเป็นเตียงที่ผ่านการอัดน้ำยากันมอดทุกชิ้นฉะนั้นเนี่ยเรื่องปลวกเรื่องมอดเนี่ยนะครับเรานะครับมีคุณอาเราคัดสรรนะครับเตียงที่มีคุณภาพนะฮะให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะ ราคานะครับขนาดหกฟุตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นงานแกะสลักนะครับด้วยช่างที่มีฝีมือนะครับช่างของโรงงานแท้ๆรับรองว่ารูปแบบการแกะสลักอะไรต่างๆเนี่ยมีมิติรับรองว่าไม่เหมือนใครนะครับตัวนี้นะครับหัวค่อนข้างจะสูงนะครับสูงประมาณเมตรสิบ เมตรสิบเซนติเมตรนะครับสวยงามนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากแต่งบ้านแนวย้อนยุคนะฮะหรือว่ามีความหลงไหลนะฮะในงานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเตียงหลังนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับราคานะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่เดี๋ยวเรามีรีวิวดีๆสวยๆงามๆเอามาให้ดูอีกนะครับผมสวัสดีครับ